ห้ามทานอยุธยา
สวัสดีครับ อยู่กับผม Easy TV วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft
เอ อ ขึ้นทีปุ๊บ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 เลยนะครับ
1.17 ในโหมดเอาชีวิตรอด part ที่ 1 จะเป็นยังไงไปดูเลยกันเลย
หัวเข่าแตกเลยนะครับทำเป็นเล่นไปนะ แต่
สวัสดีครับเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft 1.17 นะครับ
มึงกินแต่น้ำส้ม แต่แม่หิว
วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด Survival นะครับ
ร้านที่ ไม่มีผีเลียเนี่ย
วันนี้
คือร้านที่ไหว้เทพเจ้าเตาไฟ
เป้าหมายของผมก็คือเราจะ ต้องเจอหมู่บ้านนะ เจอหมู่บ้าน
เฮ้ยอีหนูแม่งเจ๋ง
แล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ร้านไหนที่มีเทพเจ้าเตาไฟนะครับจำไว้นะครับ
บางทีอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับโปรด
การไหว้เทพเจ้าเตาไฟ
ผมขอโทษนะครับ
ไม่ใช่เป็นการสักการะ
ขออภัยในมาณที่นี้ด้วย
ไหว้ครู ที่ทำให้
นะ ตอนนี้เราก็มาเกิดอยู่ในทุ่งหญ้าอันแสนสดงดงาม
วิชาการทำมาหากินของเราเนี่ยวิชาการประกอบอาหารของเราเนี่ย
แล้วก็ต้อง
เจริญไม่ใช่แค่นี้นะ
ไปตัดต้นไม้ก็ตามภาษาคนที่เล่นมาครับมาเยอะนะ
บ้านไหนร้านอาหารไหน ที่บูชาเทพเจ้าเตาไฟ
น้องๆเฮ้ย
ผี
คนชมตัวเอง
ที่อยู่บนถนน จะไม่มาเลียของกินเพราะเขากลัว
โอเคก็ตัดไปยาวๆเลยนะครับ
โอเคไหมครับ เวลาเข้าร้านกินก๋วยเตี๋ยวกูมองหาเทพเจ้าเตาไฟ
ตอนนี้ผมอัดเทปอยู่นะ ผมไม่ได้พูดสดนะครับ
ร้านมันมีไหม ร้านมันมีไหม เป็นความรู้นะครับจำไว้ให้ดี
อะไรนะ
เฮ้ยอีหนูนี่เจ๋ง
คิดพิจารณา
พอเจ๋งแล้วปั๊บ
ต้องครับ
มาอีหนูมึงเล่นอะไร
ไม้โอ๊ก
มึงคุยกับอาจารย์ต่อ
แล้วก็ต้องทำเป็น
คุยเรื่องคนบ้า มึงเจ๋ง เนี่ย
crafting table แล้วก็ไม้
มันไม่ตอแหล
โอ้ลืมเก็บไม้ไปหนึ่งนี่ลืมเก็บ
มันไม่ตอแหล เข้าใจไหมครับ
ไม้ โอเค
มันเลียวดี
แล้วก็จะมาครับอุปกรณ์
ไหม มาคุยกันต่ออีหนู มานี่แก
เฮ้ย ผมนั่งทำอุปกรณ์
ตอน
โอเคครับดาบครับขวาน
เด็กๆวัยรุ่น
มันไม้โอ๊กไม่พอนะ โอเคครับ pickaxe
เทพเจ้าเตาไฟเป็นแบบไหนคะเทพเจ้าเตาไฟเนี่ยจะเป็นเทพจีน
แล้วก็ข้ามไม้อีกแล้วก็ครับที่ขุดดินโอเค
จะเป็นรูปภาพ เขาจะตั้งไว้ที่มุมมงคลนะครับแล้วก็จะบูชาเขาจะไหว้
ก็ครบ อุปกรณ์
ทุกวัน เป็นเทพเจ้าของคนจีนนะครับเป็นเทพเจ้าของคนจีนท่านจะไล่ผีท่านจะไล่ผีไล่สัมภเวสี
สมส่วน โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ไปไหนดี ตัดต้นไม้ต่อเพราะ
ไม่ให้มาเข้าใกล้ร้าน
เดี๋ยวต้องใช้ไม้ต่อ
รสชาติอาหารจะอร่อย แต่ถ้าร้านไหนไม่ค่อยมีส่วนมากจะจืดเพราะว่า
ตัดไป
ผี
ยาวๆเลยนะคะพี่น้อง
เลีย ลูกชิ้น เลียของกินเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันจะจืด โอเคนะครับ นั่นแหละ อร่อยจังเลยร้านนี้ก็แง่สิไม่มีผีมาเลียลูกชิ้น
โอเค แล้วก็ตัดเสร็จแล้ว
แต่จะไปกินร้านไหนเอ๊ะทำไมลูกชิ้นมึงจืดจังวะ
ต้นหนึ่ง โอเค ต้นเดียวพอ
เวลาผีกินมันจะจืด
โอเคต้นเดียวเราก็จะไปฆ่าอาหารล่าอาหารนะครับ
จำไว้นะครับ เรื่องนี้ไม่เหนื่อยเท่าโอ้ยจานคุยกับมันนานนะ
รู้จักเป่า เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
สนุก อีหนูนี่แม่งสนุกแม่งคุยเรื่องเก่งมาก
กาแต่ขา
แกเล่าให้อาจารย์ฟังนะครับตอน
ขาแต่ขาแต่
แกเรียนหนังสืออยู่ม.ต้นน่ะรุ่นพี่แก1 ปีนะรุ่นพี่แก1 ปีบ้านติดกัน
โอเค ก็เอาแค่นี้พอ เฮ้ย
อายุ
ว่าแต่เราต้องไปฆ่าวัวให้เยอะๆ
อยู่ม .4 แล้วอายุ 16
เพื่อที่จะทำเป็นชุดเกราะ
มันข้างบ้าน
หนังก่อนละกันยังไม่ต้องแบบเอาชุดเกราะเหล็กก่อนนะครับ
ได้ข่าวว่าโดนของ
เราต้องเอาชุดเกราะหนังก่อนละกันแรก
ผีเข้า ที่ต่างจังหวัดคือ
ๆโอเค ตอนนี้ผมก็เจอเลวีนขนาด
ของคนต่างจังหวัดคือ
ย่อมๆ ผมก็เลยเจอแกะผมก็เลย
เรื่อง ที่
ฆ่ามันเพื่อที่จะคราฟเป็นเตียง
อยู่ โดนอาจารย์เนี่ยอีหนูนี่แม่ง
นะ ผมก็เห็นฟักทองด้วยความ
ไม่แต่มันเดิน ชอบดูคนผีเข้า
อยากขุดก็เลยขุดมันซะ
เขาเรียกนักธรรมเนาะหมอผีเนาะ
ขุดให้หมด แล้วผมก็ได้ทำการ ลงไปที่ ผมก็ได้เจอวัวนะครับ โอ้ เจอวัว2ตัวติดเลย เราก็เลยฆ่ามันเพื่อที่จะทำเป็นชุดเกราะ หนังนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย
เชื่อไหมครับสิ่งที่อีหนูนี่แม่งเห็นคือ
โอเค เราก็เจอน้องหนูแต่เราจะไม่ฆ่ามัน เพราะเราต้องจุดประสงค์แล้วคือฆ่าวัวกับแกะ
นั่ง ข้างรุ่นพี่
โอเค แล้วผมก็ได้เจอแกะ
พอหมอผีกำลังทำอะไรเดิน
ตัวหนึ่ง แล้วผมก็ได้เจอแกะอีกตัวหนึ่ง อีกตัวที่3 โอ้ย
เหมือนกระโดดดู
คนอะไรจะดวงดีอะไรขนาดนี้ครับนอน
กระโดด สองตัว
อะไรวะ
พออีหนูนี้รู้สึก
โหเจอวัว ก็ฆ่าเพื่อที่จะทำเป็นชุดเกราะนะ
ปวดท้อง หิว
ผมก็จะลงไปที่เลเวล
กิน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 
ขนาดย่อมๆนะกัน เพื่อที่จะไปเอาถ่านกับเหล็ก ส่วนเหล็กนี่ผมจะเอาเป็น
ญาติเล่าให้ฟังหมอดู
นั้นละกัน ผมจะเล่นผมคือ Dream
นักธรรมอ่ะเขาบอกว่า โดนทำให้กิน
ผมคือ Dream
เรื่องนี้
ก่อนที่จะเป็น Dream ขอหาทางแป๊บ
เกิดหลังสงกรานต์เรื่องนี้เกิดตอนสงกรานต์ นะครับ
ค่าคือ 007
ผู้หญิงคนนี้พ่อแม่
แต่
ไม่ชอบผู้ชายเพราะผู้ชายเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือ
โดยความ ต้องการหินของผม
คือจบเป็นแฟนกันแหละจบแค่ม
ผมก็เลยต้องขุดก่อนแล้วกัน
.3 พอจบม .3 ผู้ชายเนี่ยไม่ได้เรียนต่อเพราะบ้านยากจนส่วนผู้หญิงเนี่ยได้ไปต่อ
ก่อนที่จะไปเอาอะไรบางอย่างก่อนที่จะไปขุด ถ่านกับหิน ไม่ใช่ถ่านกับเหล็กสิไม่ใช่ถ่านกับหิน
ม .4 ที่ก ทม
สมองไปหมดแล้ว
ผู้ชายถูกปฏิเสธละเพราะพ่อแม่กีดกันทำไงรู้ไหม
โอเค แล้วก็ขุด ขุด ขุด
ทำของใส่แฟนหยดน้ำ
ขุด ขุด
หยดน้ำมัน
ขุด แสบคอ
ซื้อของมาให้แฟนกิน
โอเค
แฟนก็ไม่คิดอะไร
แล้วก็ขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะสนิทกันมาตั้งแต่ม .1
ก็ขุดเอา หินมาสักประมาณหนึ่ง
กินคำแรกเนี่ยเป็นเหมือนข้าวเกรียบครับเหมือนข้าวเกรียบ
ขุด ขุด
กินคำแรกวิ่งพุดพุดพุด
ขุด โอเคก็ได้ประมาณเท่านี้แหละ
ท้องนี่บิด บิด ปวดท้อง
พอแล้ว แล้วก็เลย
ปวดมาก
จะไปที
ทุกครั้ง่ที่ตื่นมานี่จะหน้าตาลอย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 
แล้วเลยไม่รู้ตอนนั้นผมคิดอะไรบางอย่าง ไม่รู้ ผมก็เลยขุดต่อ
โต๊ะกินข้าว กิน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 
ให้มันมีพื้นที่แบบ โอ
แล้วก็นั่งง้อยตาลอยเป็นไก่ง้อย
้สวยสดงดงาม แล้วผมก็ได้ทิ้งรอยอารยธรรมแบบนี้เอาไว้
เฮ้ย
แล้วผม
เป็นอย่างเงี้ยเกือบปีนะ
ก็ลองขุดไปมั่วๆเพื่อจะหาถ่าน
เป็นอย่างเงี้ยเกือบปี ห้องของ
มาเผา
รุ่นพี่คนเนี้ย
เนื้อแกะ กับเนื้อวัว
อยู่ตรงข้ามกับห้องของเขาเปิดหน้าต่างมาเนี่ยมันจะเห็นจากตลอด
ก็ขุดไปเรื่อยๆนะ ขุดขุด
มีวันหนึ่งค่ะอาจารย์มีวันหนึ่งค่ะ
ขุด ขุด ขุดโอเค
บ้านข้างๆบ้านพี่สาวนี่กรี๊ด้
โอ เรา
พ่อแม่ก็กรี๊ดวิ่งกัน
ตอนนี้ผมยังไม่ลงไปก่อนแล้วกันลงไปไม่เหลือแน่นอน
เปิดหน้าต่างพอดีหนูเปิดหน้าต่างพอดี
ผมก็เลยจะใช้วิธีการขุด <gasps> โอ้ my god โอ้ เหล็ก
พ่อ
ผมก็เลย
เอามือดึงแขน
คิดว่ามัน pickaxe หินน่าจะสำคัญและตอนนี้
ลูกเอาไว้ เพราะลูกเนี่ย
ผมก็เลยไป craft
เป็นบ้า
ชุดเกราะมาก่อนแล้วกันเป็นรองเท้า
อึคาเตียง แล้วนึกว่าตัวเองเนี่ย
nice
กำลังกินข้าว
ขอลองดูหน้าตัวเองแป๊บ
ก็เลยเอามือเนี่ย ล้วงอึที่ออกมาบนเตียงที่เลอะบนเตียง
มันจะเป็นยังไงโอ้หล่อขึ้นมา 10% โอ้ my god โอ้ โอเค กลับมาเรื่องต่อ
พ่อกับแม่นี่แบบวิ่งกรูเข้ามา
โอเคผมก็ต้องมา ทำเป็น pickaxe หินนะ
รีบเช็ดหน้าเช็ดตาให้ลูก
ครับ อันนี้มาก่อนแล้วก็ครับเตียง
พาลูกไปหาหมอ
เข้าเตาเผาโอเค
หมอก็เลยบอกอ๋อหมอรู้แล้ว
แล้วก็
ที่คนไข้เนี่ยปวดท้องตลอดเนี่ยเพราะว่า
เผาด้วยไม้ stick ก่อนด้วยกับเนื้อแกะ
ลำไส้เป็นพิษกระเพาะอาหารเป็นพิษเพราะเขาบ้าเขากินอึตัวเอง
เอ้ยเนื้อวัวสิไม่ใช่เนื้อแกะ โอ้ครับเป็น pickaxe หิน
มันก็เลยปวดท้องบิด
นะครับผม
โอ้น่าสงสารจังเลย
โอ้
คือคนที่ทำของใส่คนอื่นเนี่ยแม่งแบบ
pickaxe หินแล้วเราก็ต้องไปขุด เหล็กกันต่อเพื่อที่จะทำเป็นอะไรสักอย่าง
ชั่วมากเร็วมากเลยนะ คือผู้หญิงคนนี้บ้าอยู่1 ปีนะครับบ้าอยู่1 ปี
แต่ยังไม่ใช่ ชุดเกราะก่อนละกัน
แล้วก็มีพระที่ลพบุรีเนี่ยช่วยแก้ให้ แล้วแกก็ค่อยฟื้นค่อยจดจำอะไรได้ทุกวันนี้แกเป็นคนปกตินะ
ไม่รู้จะทำเป็นโล่ดีไหมตอนนี้น่าจะยังไม่สำคัญก่อน <gasps> โอ้นั่นมันถ่านนี่นะ ผมก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขุดเพื่อที่จะไป
เหมือนไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะ
เจอกับเจ้าไอ้เต้าถ่าน
ไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะ
นะครับ
พ่อแม่กลัวลูกจะโดนของจากแฟนกลัว
โอ้ พูดอะไรเนี่ย โอเคก็ขุดกันต่อเลย
เพราะมันสวย
ขุดไปยาวๆเลยนะครับพี่น้อง
แล้วมีคนมาจีบไม่ได้ดังใจก็ทำของใส่อีก โอ้แบบ ถึงกับบ้ากินอึเลยนะครับ พระลพบุรีวัดไหนคะอ๋ออาจารย์ลืมถาม
โอเค ขุดต่อ
ถามให้
ตอนนี้ผมอยู่อย่างแรงเลยนี่ ไม่มีอะไรจะกินแล้ว
แล้วกูจะรู้ไหม
ก็ต้องรีบขุดถ่านเพื่อที่จะไปเผาเนื้อแกะกับเนื้อวัวนี้
เดี๋ยววันหลังอาจารย์ทำการบ้านมาเยอะ
ก็ไปเอาหิน แล้วผมก็เจอ กับ เขาเรียกบล็อก เขาเรียกว่าแร่อะไรนะ ผมไม่รู้ น่าจะผมคิดว่าน่าจะเป็น ทองแดงใช่ไหม
ต
หรือว่าอะไร
อนเรียนหนังสือ
ไม่รู้ น่าจะทองแดงมั้ง
นะครับ
ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มันด้วยนะ
แล้วอาจารย์บอกว่าคือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้จบม.6 นะคะอาจารย์
โอ
หนู้
อะไรเนี่ย เอา
เรียนแค่ม .5
เฮ้ย ทางอยู่ไหนวะ
หนูเรียนต่อไม่ได้
ทาง อ๋อ ช่างมันก่อนแล้วกัน เอาถ่าน
ทำไมอ่ะ
สำคัญสุด
โอ้อาจารย์
โอ้เย่โอ้ my ดิงดิงดอง
หนูก็นั่งเรียนหนังสืออยู่นะอาจารย์เขานั่งกันเป็นกระดาน
โอ้ยเดี๋ยวผมก็ได้เจอหลุมขนาด ใหญ่
เขานั่งเรียนหนังสืออยู่
ไม่ใหญ่สิ
มันก็พูดลอยๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่กูฟังกูแม่งโอ้โหแม่งโหด
ขนาด เล็ก เล็ก ก็เลยขุด ผมก็เลยไม่สนใจอะไร ผมก็เลยมาขุดถ่านต่อแล้วผมก็ตกลงไป
หนูก็นั่งฟังพูดสักพักหนูได้ยินเสียง
นะ
สักพักหนูได้ยินเสียง
ด้วยความที่ผมต้องหา หาตัว
บอกญาติป้าที
เตาเผาเพื่อที่จะไป
ป้าอยู่ตรงนี้
กิน เบคอน
บอกญาติป้าที
เบคอนทำจากหมูใช่ไหมเออน่าจะใช่นั่นแหละทำไม
ป้าอยู่ตรงนี้ ใครวะ
โอเค
ชิบหาย
ผมก็เลยใช้ทักษะ การเดา
อยู่ข้างหลังกู
มั่วๆว่ามันอยู่ตรงไหน
หันไป
ก็เลยต่อบล็อกขึ้นไป
จ้า
ต่อบล็อกอย่างนี้
ยืนค้ำหัวอยู่ข้างหลัง
แล้วผมก็ได้เจอกับ หลุมที่ผมเคยอยู่มันช่างสวยๆงดงามจริงๆ
แล้ว กูก็กลัวไง แต่กูก็ต้องฝืน
ผมก็เลย
ก้มหน้าปั๊บคุณครูก็หันมาแบบ
มาเผาเนื้อ
ห้อง
เฮ้ย
เงยหน้าปั๊บอาจารย์คะ
แล้วผม ก็จะนอน
แม่งเอ้ยกูนึกว่ามาคนเดียว
แล้วผมก็จะได้ save อ่ะยังไม่ save ยังไม่กลางคืนหรอวันนี้
เคยคนรอ คนนั่งรอคิว
ด้วยความไม่มีอะไรจะทำผมก็จะเล่นเป็น Dream แล้วผมก็เห็น เหล็ก สองก้อนตรงนั้นผมก็เลยมีความอยากที่ไปขุด
แม่งมี waiting list
ตอนแรกผมก็ต้องสร้างเส้นทางก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เราตกตายยังไงล่ะ
เราก็มีอีก
ตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าต้องไป
เราเปิดปุ๊บกับอีหนูนี่
กิน อาหารมากเพราะ
และ พระอาจารย์ครูจ๋า
ตอนนี้ ดูหลอดอาหารของผมสิสอง หลอดอาหาร
นั่ง
ผมก็เลยได้รับรสกิน
คนรวย
เนื้อวัวอันสดใส
ไม่ตั้งเลย
โอ้ โอ้ อร่อยเลยผมก็ได้นอนไปกับเนื้อวัวบาร์บีคิวของผม
ที่มีคนคุยกับเขา
โอ้เย่ผมก็ขุดเตียงเพื่ออะไรวะ แล้วก็
เชื่อไหมครับ
ไป
อีหนูเนี่ยแม่งพูดจริง
รอ ให้เนื้อสุก
ที่ที่มีผีเยอะที่สุดคือ
ด้วยความว่างของผมผมก็เลยจะไป
โรงพยาบาล
แผนการของผมก็คือจะไปขุดเหล็กไอ้สองก้อนนั่นเพื่ออะไรวะ
ที่ที่มีผีเยอะที่สุด โรงพยาบาล
โอเคเพื่อความ
หันไปตรงไหนนะ
มีเหล็กเยอะ และเรามีประโยชน์ต่อเรา
แม่งนั่ง นั่ง
ผมก็เลยขุดเป็นทาง
ทุกคู นั่งรอญาติ
เพื่อที่จะไปเอาเหล็ก
นั่งแจกของ
ไอ้สองก้อนนั้นได้
เยอะมาก
แล้วผมก็ได้เจอสักที
โรงพยาบาลเนี่ยเยอะมากเพราะอะไรไหมครับ
โอ้เจอทางแล้วผมก็เลยลงไปเลยยาวๆเลย
บางคนญาติ ญาติไม่รู้ เขาตาย บางคน
แล้วก็ตกไปตูมกลายเป็นโกคันยังไงล่ะ
ยาไม่เป็น
แล้วผมได้สร้างบันได เพื่อ
ญาติยังไม่ไปไหนเลย
ที่เราจะสามารถปีน
ตกใจ
เดินขึ้นไปบนชั้นบนที่เรา
ไอ้คนที่ตายนี่ตกใจ
อยู่ตรงนั้นได้ อธิบายยากจังวะ
ตกใจนะไม่รู้ว่าตัวเองตาย
โอเค โอเคเราก็ขุดกันต่อเลย
ไม่รู้ว่าตัวเองตาย
โอ้
บางคนนะครับ
โอเค
บางคนนะ เขาเล่าให้ฟังเลยครับ
โอเคเหล็ก
เพื่อนเขาเนี่ย
ให้ตายดิไปก้อนกวด
ตอนเด็กๆปั่นจักรยานแข่งกัน
โอ้ ฉันเกลียดก้อนกวด
แล้วเขาก็แมนๆอ่ะเขาไปปั่นจักรยาน
ไอ้ก้อนกวดโง่แกทำให้ฉันดูแย่
คันใหญ่ๆสูงอ่ะคันใหญ่ๆ เป็นผู้หญิงนะแต่ปั่น
ผมก็เลยเจอผม <gasps> นี่มันโอ้นี่มันทานไม่ใช่เหล็กนี่เนาะ
จักรยานใหญ่ๆแล้วก็
โอ้
พอ
ว้า
วิ่งไป
ตกวัด
ได้จังหวะปั๊บก็กระโดดขึ้นแล้วก็ปั่นแข่งกับเพื่อน
ก็ต้องขึ้นไหม โอเคขึ้นโอ้ยตุ่มโอ้
โซ่ขาด
วัด
โซ่
อีหยัง ช่างมันก็แล้วกันขุดไปทางเลย
โทรเรียกตามเพื่อนไม่ทัน แต่สองคนข้างหน้า ปิกอัพไฟมาอย่างเร็ว
เหล็ก โอ้
เป็นไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีกแล้วเหรอ
เห็นกับ
ก้อนกรวด
กระเด็นลอยลอยแบบลอยอ่ะ
ช่างมันแล้วกันสร้างเป็นทางเลย
มีแต่เด็กลอยอ่ะ
โอเคขึ้นแล้วก็กระโดด
สองศพ
เยี่ย
ลงข้าง
โอ้นั่นมันนั่นนี่นะผมก็ต้องไปก่อน เพื่อที่จะไปเอา
ตาย
โอ้ย โอ้ ไอ้ก้อนกรวด ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็มีฐานให้เรา
แล้วมันเป็นเพื่อนหนูนะ
ส่วนทองแดงนั่นขี้เกียจไปเก็บเพราะเราจะเอาแค่ 2อันพอ
เพื่อนหนูไงคะอาจารย์
เพื่อเราจะมาทำเป็นกล้องส่องทางไกลเลยแต่เราต้องขาดคริสตัลเพื่อที่จะมาทำเป็นกล้องส่องทางไกลแต่เรา
มันเป็น ชาหนูเหรอ โอ้ ย วันพระวันโกน
ยังไม่ได้คริสตัลดิ
ไม่รู้ตัวเองตาย เสียงปั่นจักรยาน
ตอนนี้ผมต้องการเจอก้อนขี้ไดโนเสาร์เน่ามากเลย
เสียงตวัดแอะ แอะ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 แล้วมาจอดหน้าบ้านหนู
ขุด ขุด
กูปิดหน้าต่างแล้วค่ะแล้วตัวหนังสือกูไม่อ่าน
ขุด ขุดอู้เลเวล5แล้วดีใจจังเลยเฮ้ย
บางคนไม่รู้ว่าตัวเองตายนะครับ
โอเคก็ต้องขึ้นไปตามนั้นนะ
บางคนเป็นอาทิตย์ บางคนเป็นเดือน และบางคนเนี่ยเป็นปีเลยนะไม่รู้ว่าตัวเองตาย
ไม่อยากเสียบล็อกของผมผมก็เลยต้องขุดเป็นทางอย่างนี้
เขาตายแบบไม่มีสติ เขาไม่รู้ว่ารถมา
โอเคเจอเหล็กแล้ว ขุด
เขาไม่ได้กรี๊ดไม่ได้เลยนะครับปิกอัพมาซุ่มเลยเขาไม่เขาตายไม่มีสติ
ขุด โอ้ย
ตายไม่มีสติ เขาถึงไม่รู้ว่าตัวเองตาย
บางทุกคน
เขาก็ยังมีความรู้สึกว่า
บางคนอาจจะคิดว่าทำไมผมต้องใช้นี้ทำไมผมไม่ใช้ท็อต
ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำ
เพราะผมติดนิสัยยังไงล่ะผมชอบเอาที่ขุดของผมขุดผมไม่ชอบใช้ท็อต
ๆชวนกู ไปปั่นจักรยาน
ผมรู้นั่นแหละว่ามันใช้ง่าย
ตอนกลางคืน มึงไม่ใช่คนดีกูบอกไว้เลยมึงไม่ใช่คนดี
แต่ผม คิดว่ามันทำยากเกินไปถ้าเกิดเอาท็อตวางมันต้องแบบ
มาชวนหาเลยตอนกลางคืน ไม่ธรรมดา
เร็วโคตรๆอ่ะ เอาง่ายๆมันต้องเร็วโคตรๆดีต้อง นิ้วต้องเร็วอ่ะ
หนูไม่สนใจหรอกค่ะหนูไม่สนใจป้า
โอเค แล้วผมก็ต้องต่อทางเพื่อที่จะไปดูที่ว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง
ทุกคนมาที่ป้า แต่พักหลังอ่ะ หนูไม่อยากไปเรียนแล้ว
มีแค่ทองแดง ผมจะเรียกไอ้เอ้ย
เพราะมีคนตามหนูตลอด
โอ้ ยตก
คนที่ตามเนี่ยไม่ใช่คนอื่นนะครับ
ขึ้นดิ จะรออะไร
มาขอส่วนบุญ
โอเคแล้วก็ทางตามทางแล้วก็จะไป
มาบอกให้ไปบอกแม่
เต้าเท้าสุดที่รักของเรา
มันอยู่ที่กูไหน
ขึ้น ทางนี้คงน่าจะไม่สำคัญอะไรละ
หน้าโรงเรียนหนูค่ะอาจารย์หน้าโรงเรียนหนูอ่ะเป็นโรงเรียนเล็กๆเนี่ยเป็นโรงเรียนแบบ
อ๋อ โอเค เราก็ต้องทำอย่างนี
เป็นโรงเรียนเล็กๆอ่ะอาจารย์ มันเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ตรงคอสะพาน
้
คอสะพานข้ามแม่น้ำใหญ่ๆอาจารย์ขออนุญาตให้ผมยืนก่อน
ทำอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปตามทาง
คอสะพานปุ๊บแล้วมันเป็นชุมชนนะคะอาจารย์ แล้วพวกเราคือชาวบ้านที่เนี่ย
ขึ้นไปตามทาง
ไม่เคยขึ้นทาง
แล้วก็รอ
สะพานลอย ไม่ขึ้น
แล้วก็เผาเนื้อไปยาวๆเลยนะคะพี่น้อ
เลิกเรียนปุ๊บเดินข้าม ไป ร้านแถว สมัยก่อนมีเซเว่นนะ
ง
เดิน
เลเวล6แล้วบอย
ไม่รู้ว่าเป็นใคร บางครั้งมันก็เป็น คนจากต่างถิ่น
ก็รอ
มาจอดซื้อน้ำซื้อของกินซื้ออะไร
เพราะผมกว้างเกินไป โอเค ตัด
เดิน
คลิป
โอเค ต่อเสร็จแล้ว ผมก็ต้อง ขุดทำไมวะ แต่ก็ต้องขุดนั่นแหละ นะ ก็ต้องขุดไปเรื่อยๆเรื่องความ จะทำอะไรต่อวะ ผมก็เลยคิดว่าในนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ไม่มีอะไรก็ได้แบบมีแร่อีกน้อยไงก็เลยแบบไม่อยากเอาที่นี่เป็นหลักแล้ว ก็เลยจะไป ออกจากตรงนี้แล้วปรากฏว่า ผมเจอถ้ำครับโอเคผมก็เลยไปดูผมคิดว่า น่าจะมีอะไรสักอย่างแน่นอน ผมก็เลยเตรียมท็อตไว้ก่อนเผื่อมีอะไร โอ้โอเคผมกำลังไปพิทักษ์โลก ปรากฏว่าผมเจอถ่านครับไม่ใช่เจอเหล็กครับผม โอ้ แค่ก้อนเดียวเอง <gasps> สองก้อนแล้ว สามก้อน มีสี่ <gasps> สี่ก้อน โอ้สี่ก้อน อันเดียวแต่โคตรรวยอะครับนอนๆ <gasps> ห้าก้อน โอ้มีห้าก้อน อะไรจะโชคดีอะไรขนาดนี้ครับนอนๆโอเคมันใกล้จะมืดแล้วผมก็เลยต้องไปเตรียมตัวนอนก่อนเพื่อที่จะ เปิดมาพรุ่งนี้เช้าผมจะได้ทำอะไรหลายอย่างได้เยอะขึ้น ก็นอน ปรากฏว่าผมเห็นน้องซอมบี้กำลังจะไล่ตีตูดผม ผมก็เลยต้องรีบ ขึ้นไป แล้วก็โดนจนได้ครับ แต่พอผมอยากไปตีกับมันผมก็เลยลองหันหลังไปปรากฏว่ามีอยู่2ตัวและอีกตัวหนึ่งจะไปใส่ชุดเกราะ ซึ่งผมก็อยากได้ชุดเกราะมันมากผมก็เลยต้องฆ่ามัน เพื่อจะได้เป็นชุดเกราะ ก็ฆ่าไปยาวๆ แต่ปรากฏว่าได้แค่หมวก แต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ผมก็เลยที่จะเดินทางต่อ แล้วก็ลืมใส่หมวก โอเค โอ้ รอขึ้นมา 50% ผมก็เลยเดินไป แล้วผมก็เจอน้องแกะ แล้วผมก็จะฆ่ามัน แต่ผมด้วยความขี้เกียจของผม ผมก็เลยไม่อยากฆ่ามันแล้ว ก็เดินไป อะไรเนี่ย ผมก็เดินไปยาวๆเลยครับ ตลอดการเดินทางนี้ผมจะสกิปนะ เพื่อที่จะให้มันสั้นลง เพราะมันจะยาวมาก โอเค ตัดสกิป
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. Breathe slow, we should breathe slow.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow.
อู้น้องสลาบันเดอร์ มันเราต้องผมต้องการมันมากเพราะมันน่ารัก อ๋อผมก็เลยครับโต๊ะ โต๊ะครับแล้วก็วาง แล้วผมก็จะครับเป็นถังน้ำเพื่อที่จะเก็บมันเพราะมันน่ารักเกิน กว่าที่ผมจะรับได้ ผมก็ลองตักน้ำมาดูแล้วผมไม่รู้ว่ามันเก็บยังไงผมก็เลยลอง คลิกอันเดียวพออีกครั้งเดียว ว่ามันจะกดได้ไหมปรากฏว่าผมตีมันผมขอโทษ โดสลาเบนเดอร์ผมก็ลองกดค้างดูกว่าจะได้ อ๋อปรากฏว่าเราต้องกดค้างถึงจะได้อ๋ออย่างนี้นี่เอง ผมก็เลยตักน้ำเพื่อที่จะเอาตัวนี้เพราะตัวนั้นมันไม่ค่อยน่ารักเลย หน้ามันน่าเกลียด โอเคเดินทางต่อรอ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah.
อู้นั่น ไงผมเจอหมู่บ้าน
I surround my soul with the positivity.
แล้วทุกคนเห็นอะไรไหมดูนู่นเห็น ไหม
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
เรา เจอเป้าหมาย แล้วเย้
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun.
โอเคตอนนี้ เราก็เลยเข้ามาหมู่บ้านแล้ว นะครับ
I still dream about the days when we were young.
ก่อนอื่นผมก็ ต้องหากล่องตามสเต็ปเหมือน เดิมคนที่เล่นนะครับทั่วไป
I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah.
นะ ก็เก็บ แล้วก็ปฏิบัติการต่อไป
Oh, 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 oh.
ผมต้องหาบ้านที่จะเช่ากับ ABC
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
เพื่อที่จะ ตั้งหมู่บ้าน ที่ไม่ใช่ตั้งหมู่บ้านสิตั้ง บ้านเป็นหลักของผม
The ones we keep close, we should never let go.
โอเค เริ่มเลย
So tell me who you love, baby.
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
โอ้นั่นไงพี่เบิ้ม สวัสดี ครับพี่เบิ้ม
Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow.
Yo, what's up พี่เบิ้ม
We should breathe slow. We should breathe slow.
ตอนนี้นะครับเราก็มาเจอบ้านผมพร้อมกับพี่เบิ้มที่ต้อนรับผมเป็นอย่างดี โอเคผมได้บ้านของผมแล้ว แล้วผมก็ต้องรีบปิดคลิปเพราะตอนนี้ผมก็อยู่ป.6 แล้วเพราะอีกไม่กี่เดือนผมก็ต้องสอบขึ้นม.1 แล้ว เพื่อนๆอีกหลายคนที่ก็ต้องเตรียมตัวสอบเหมือนกันเราคือเพื่อนกันพวก โอเค ตอนนี้ผมก็เจอแล้วบ้านที่แท้จริงของผม ผมก็เลยจะต้องรีบปิดคลิป เพราะเผื่อๆเพื่อนๆต้องรีบไปอ่านหนังสือ โอเค ขอนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็ขอให้กดไลค์กดติดตามสู่ 1,000 Subscriber นะครับผมบ๊ายบาย